มาแล้วนะคะ สวัสดีแฟนเพจยุงน้อย and the Gang V2 ทุกท่านค่ะ มาคุยกันยามเช้าวันนี้วันเสาร์นะคะ 26 มีนาคม 2565 ค่ะ อยู่กับยุงน้อยวันนี้มาคนเดียวนะคะพี่อู๋แจ้งไว้แล้วว่าติดภารกิจ น่าจะไปจัดรายการวิทยุ FM 99 ทั้ง 2 วันเลยเสาร์และอาทิตย์นะคะเสาร์อาทิตย์มาคนเดียวจะเจอบิ๊กอู๋ได้อีกทีหนึ่งวันจันทร์เลยนะคะ วันนี้ก็มาอยู่ด้วยกันลำพังไปก่อนอ่ะ ใครตื่นแล้วนี่มันหยุดด้วยนะวันเสาร์แต่ว่าตื่นแต่เช้าหรือยังไม่ได้นอนมาทักทายมาคุยกันนิดนึงยามเช้าสั้นๆ 20 นาทีพอนี้ หรือเต็มที่ไม่เกินครึ่งชั่วโมง วันนี้ตื่นสายด้วยค่ะดิฉันนะคะไม่รู้ท่านอื่นนี่ตื่น เร็วตื่นช้าแค่ไหน ในบรรดาวันที่มาไลฟ์วันนี้นี่ตื่นสายสุดตั้งแต่ไลฟ์มา2 ปีปีกว่าๆเลยนะไม่ได้นาฬิกาปลุกไม่ทำงานหรือว่าเราไม่ได้ตั้งนาฬิกา อาจจะไม่ได้กดตั้งนาฬิกา จนแม่เข้ามาเปิดประตูเข้ามาเป็นไรกันเนี่ยเพราะว่านอนกับหลานด้วยหลาน2 คน หลับกันทุกคนเลยตกใจตื่นเอ้า 6:20 ทำอะไรไม่ถูกเลยแล้วจะโพสต์แรกอะที่เป็นผลฟุตบอลอะหาผลอีกหาภาพอีกอุ้ยช้าไปใหญ่เลยค่ะ ลนลานน่าดูก็เลยมาแบบงงงงงมัวนิดนึง ใครเป็นยังไงบ้างมาคุยหาเรื่องคุยมาอยู่เพื่อนกันหน่อยข่าวฟุตบอลที่ท่านไม่ได้ตามเลยเมื่อคืนมีข่าวอะไรบ้างนะคะเดี๋ยวก็ทักทายกันเพลินๆไปแล้วกันอ่ะระหว่างรอชาวแก๊งเข้ามาดื่มกาแฟก่อนต้องดื่มกาแฟแก้ง่วงกระตุ้นนิดนึงนะคะแนะนำอวารอนคอฟฟี่จากร้านอวารอนเฮลตี้ดริงโดยคุณเอกค่ะมี2แบบให้ได้เลือกดื่มกันทั้ง drip coffee แล้วก็ 3 in 1 3 in 1 จะรสชาติกลมกล่อมไม่ขมไม่หวานจนเกินไปส่วนประกอบที่สำคัญโดยประมาณนะคะมีครีมโปรตีนจากถั่ว3 4 50% กาแฟและกาแฟคั่วบด 25% สารสกัดหญ้าหวานและสมุนไพรให้ความหวาน 20% และมีสารสกัดจากเปลือกสนด้วยค่ะ 5% อันนี้คือ 3 in 1 อีกแบบนึงคือ Drip Coffee นะคะเป็นกาแฟล้วนๆอาราบิก้าคั่วบด 100% ค่ะมีอุปกรณ์การดริปในกล่องให้พร้อมเลยเพียงแค่คุณมีแก้วกาแฟแล้วก็น้ำร้อนก็สามารถชงกาแฟดริปของอวารอนคอฟฟี่ได้ท่านใดสนใจอยากชิมอยากดื่มอยากอุดหนุนก็ทักมาได้เลยในช่องคอมเมนต์หรือทักมาที่กล่องข้อความเดี๋ยวไปตอบเพิ่มเติมให้นะคะ ดื่มก่อนกำลังง่วงๆเลยค่ะ แถวบ้านร้อนแต่เช้าเลยนะคะวันนี้ เมื่อวานฝนก็ไม่ตก ตอนนี้ สามโคก 27 องศา ประมาณนั้นนะคะ ส่วนพยากรณ์อากาศโดยรวมของทั้งประเทศจากเว็บไซต์กรมอุตุยังมีฝนอยู่ทั้งประเทศแต่ว่าเหมือนจะค่อยๆลดลงจากวัน 2-3 วันก่อนหน้านี้นะคะ อย่างกรุงเทพปริมณฑลวันนี้มีฝนฟ้าคะนอง 10% ของพื้นที่เท่านั้น ภาคเหนือ10% เหมือนกัน ตะวันออกเฉียงเหนือก็ลดจากเมื่อวานไม่เหลือฝนสัก20%ภาคกลาง10%ภาคตะวันออก20%หนักสุดวันนี้จะเป็นภาคใต้ทั้งสองฝั่งนะคะ มีฝนฟ้าคะนองอยู่ที่30%ของพื้นที่ค่ะ ตอนนี้ที่ไหนตกหรือเปล่า แต่ดูแล้วเช้านี้น่าจะแดดจัดอยู่ <laughs> ทักทายชาวแก๊งเราดีกว่า คนที่มาหาเราแล้ว คุณ บุญรอดผู้สนับสนุนนี้มาเป็นท่านแรกเลยนะคะ ตื่นเช้าหรือยังไม่ได้นอนเนี่ย สวัสดีค่ะ คุณนครปะเกรตคุณนิรันดร์ผู้สนับสนุนมาเช่นเคยพี่ชรดาก็ตื่นไวเหมือนกัน สวัสดีพี่ชนด้วยนะคะ คุณธีรชัย คุณวาริศมาช่วยแชร์เช่นเดิม งามวงวานแจ่มใส คุณสมคิด สวัสดีค่ะ คุณนิรันดร์บอกว่าไปต่อไม่รอนะ นับ5แววเอ้ย ใสๆในเพจช่วงนี้ทีเด็ดเลยเนี่ย <coughs> ไม่คิดว่าจะมาถึงจุดที่นับ5ได้นะคะ5วันติดต่อกันเลยนะเนี่ย ใครจะคิด คุณประทีปผู้สนับสนุนนะคะ มาฟังแล้วก็มาแชร์ให้ คุณวิทักษ์อาเจนนำแล้ว 1-0 นิโคลัสกอนซาเลสก่อนเข้ามายัง 0-0 แต่ตอนที่กำลังไลฟ์เนี่ยเห็นเด้งมาพอดีว่า อาร์เจนตินานำเวเนซุเอลา 1-0 ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนคอนเมโบอเมริกาใต้นะคะ ต้องกำแพงอาร์เจนตินาต้องยิงเท่าไหร่2ลูกบางที่ยังเชียร์ฟรีเลยใช่ไหมหรือว่าบางที่2ลูกอาจจะเฮครึ่งหนึ่งตอนนี้นี่ยังไม่ใสนะแฟนอาร์เจนขออีกสักลูกหนึ่งให้อุ่นใจขึ้นมาแต่เวลายังพอมีเพราะนี่ท้ายครึ่งแรกอยู่ นำตอน นาที35ตอนนี้ผ่านไป40นาทีคุณพิทักษ์บอกว่านิโคลัสกอนซาเลส <laughs> ไปดูใน live score ขึ้นมาว่าโจคินคอเรีย <laughs> คนละคนอยู่เลยนะ แมนชินี่มาคุม บังเหียนปีศาจแดงเลยคุณวริศแนะนำมาแฟนแมนยูเขาอยากได้หรือเปล่าเขาอาจจะไม่ได้อยากได้ไหมคะ ตอนนี้ ในแคนดิเดตต่างๆที่แฟนๆแมนยูอยากได้น่าจะยังเป็นเทนฮากอยู่มั้ยแต่ก็แล้วแต่นะคนเราชอบไม่เหมือนกันค่ะ มีบอกมีข่าวฟาบิโอ คานาวาโรจะมาคุมอิตาลีแทนมันโช โอ้เดี๋ยวนี้ต้องรอลุ้นรอติดตามไปเรื่อยๆเมื่อวานที่แบบเห็นข่าวเบื้องหลังเกมบอกว่าทางสหพันธ์ ยังไม่มีความที่จะ ปลดใช่ไหมแต่อะไรมันก็เกิดขึ้นได้หลังจากนี้ไปเนาะ ไม่หรอกพูดยากบอกใส่จนได้นะครับพี่ยุงเขาช่วยยิงให้ก็เลยใส่ <laughs> อ๋อ ตั้งแต่ต้นเกมเลยด้วยนะ ช่วยยิงให้ ไม่ได้ดูเหมือนกันเมื่อคืนก็ไม่ได้ดูคู่ไหนก็นอนยาวๆไปตื่นมาเช็คผลถึงรู้ว่าอ้าว ชนะนี่นะ 1-0 นะคะแค่นี้ก็เพียงพอแล้วว่าแล้วเดี๋ยวไปดูผลฟุตบอล ที่น่าสนใจเมื่อคืนกันสักนิดนึงแล้วกันค่ะก็ ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนแอฟริกานะคะนี่มาถึงรอบเพลย์ออฟก็คือเหลือ10ทีมสุดท้ายกับคู่ประกบกันเตะกัน5คู่ชนะเย่าเยือนใครชนะก็ได้ไปเล่นรอบสุดท้าย5ทีมนะคะ อย่างนั้นเลยไฮไลท์ของ รอบนี้ก็อยู่ที่อียิปต์กับเซเนกัลนะคะ คนอื่นทีมแฟนที่อื่นไม่รู้ว่าเป็นไฮไลท์หรือเปล่าแต่แฟนลิเวอร์พูลก็คงจะเป็นไฮไลท์ว่าแบบมาเน่เจอซาร่าอะไรเงี้ยเมื่อวาน นัดแรกเมื่อคืน กำแพง สูสีนะอียิปต์ เหนือกว่านิดนึง 0.25 ได้ด้วยการเล่น ในบ้านอะไรเงี้ยมั้งเนอะแล้วแต่เราเลือกนะคะฉันก็เลือกอียิปต์เป็นใสๆตั้งใจจะเลือกคู่นี้แล้วก็ตั้งใจเลือกทีมที่เป็นเจ้าถิ่นก็เลือกอียิปต์ไปเดี๋ยวเกมหน้า 29เดี๋ยวเลือก <laughs> เซเนกัลไว้แล้วกันแล้วสุดท้ายก็อียิปต์ชนะไปเฉือนชนะไป 1-0 นะคะ ตั้งแต่ 3-4 นาทีแรกจังหวะอะไรจากไหนเนี่ยมอสตาฟา โมฮัมเหม็ดหม่งเช็ดให้ซาร่าตวัดยิงด้วยซ้ายชุนบอลน่ะชนคานแล้วก็เด้งไป โดนตัวเซริยูซิเซ่ เข้าประตูตัวเองไป แต่มันไวนะตั้งแต่ 3-4 นาทีแรกเวลาที่เหลือไม่มีประตูเพิ่มเติมอาจจะมีเฉียดไปเฉียดมาละมั้งเนอะแต่ว่าก็ไม่มีประตูเลยจบเกมก็เลยเป็นอียิปต์ชนะไปได้ก่อนในนัดแรก 1-0 นะคะ ไปดูผลของคู่อื่นใน รายการนี้สกอร์แบบสูสีหมดเลยนะไม่มีคู่ไหนแบบชนะ 2-0 3-0 แบบห่างๆให้อุ่นใจอ่ะคือผลแบบนี้นัด2นี่ลุ้นหนักเหมือนเดิมเนอะ ที่เหลือมีDR คองโกเสมอโมร็อกโก 1-1 นี้แคเมรูนแพ้แอลจีเรีย 0-1 มาลีแพ้ตูนิเซีย 0-1 กาน่ากับไนจีเรียนี่เสมอกัน 0-0 เนี่ยผล5คู่ ดูจากอัตราต่อรองเมื่อวานก็อัตราก็เสมอเสมอกันซะเยอะท่านจะมีเหนือกว่าก็แค่ เหนือกว่านิดหน่อยเล็กน้อยประมาณนั้นเนี่ยทำให้ต้องไปลุ้นกันต่อในวันที่ 29 มีนาคมตรงกับวันอังคารนะคะทุกทีมยังมีความหวังหมดแต่ว่าทีมที่ชนะได้ก่อนก็อาจจะอุ่นใจได้นิดนึง เจ้าบ้านที่แพ้ก่อนก็อาจจะลำบากหน่อยพวกมาลีพวกแคเมรูนที่แพ้ นัดหน้า เล่นเกมเยือนใช่ไหมก็จะลำบากหน่อยอะไรเงี้ย เดี๋ยวลุ้นอีกทีนึงแล้วกันค่ะก็ตามนี้สำหรับฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนแอฟริกานะคะขณะที่ รายการอื่นๆที่น่าสนใจก็คือ U21 ไม่ต้องแจ้งเนาะ กระชับมิตรมีอะไรน่าสนใจบ้างทีมชาติชุดใหญ่ฝรั่งเศสชนะ ไอวอรี่โคสต์ไป 2-1 อ๋อมีชิรูยิงด้วย ลูกหนึ่ง เห็นสถิติของ โอลิวิเยชิรูแวบๆที่ยิง1ประตูในเกมเมื่อคืนนี้ ทำให้ชิรูซึ่ง ปัจจุบันอายุ 35 ปีมีประตูรวมในนามทีมชาติฝรั่งเศสเพิ่มเป็น 47 ประตูจาก 111 นัด รั้งอันดับ 2 ตลอดกาลของทีมชาติฝรั่งเศส อันดับ 1 ตลอดกาลดาวซัลโวของฝรั่งเศสคือเธียรี่อองรี 51 ลูกนะคะ ชิรู 47 ตามหลัง 4 ลูก 4 ลูกจะเทียบเท่า 5 ลูกจะแซงโอ้มีโอกาสได้เหมือนกันเนอะของอองรีที่เขาทำไว้ 51 ประตูได้จาก 122 นัด ส่วนชิรู 111 นัด ตามหลัง 4 ประตูแล้วจำนวนนัดที่เล่นน้อยกว่าสถิติของอองรีอยู่ 12 นัดอาจจะมีโอกาสที่จะเทียบเท่าและแซงได้นั่นแหละยังมีเวลา ก็เลยเห็นสถิติขึ้นมานิดนึง แล้วตามอันดับ 3 ก็เป็นกริสมันนะ 42 ลูก เนี่ยแหละมี 3 คนในที่ยังเตะอยู่นะเพราะว่าพาตินี่ 41 ลูกเทเซเก้ 34 นี่คือ top 5 ดาวซัลโวตลอดกาลของทีมชาติฝรั่งเศสเนี่ยลุ้นชีรูนะคะ แล้วก็ในอนาคตก็จะอาจเป็นเอ็มบัปเป้อะไรเงี้ยเนาะ อื่นๆ นอร์เวย์ชนะสโลวาเกีย 2-0 เออร์ลิงฮาแลนด์ลูกหนึ่งโอเดกาลูกหนึ่งในช่วงท้ายๆเกม อันนี้เลือกเฉพาะคู่ที่น่าสนใจ หมดแล้ว <laughs> เท่านี้แล้วกันนะคะผลฟุตบอลที่น่าสนใจใครอยาก ทราบคู่ไหนก็เดี๋ยวค่อยสอบถามเข้ามาเพิ่มในดูโปรแกรมของฟุตบอลวันนี้สักหน่อยวันนี้เหลืออะไรที่ให้ได้ลุ้นได้ติดตามน่าสนใจบ้างวันนี้ก็เป็นกระชับมิตร ก็เป็นส่วนใหญ่อังกฤษเตะคืนนี้เที่ยงคืนครึ่งเจอสวิตเซอร์แลนด์ สเปนเจอแอลเบเนีย ตี 1:45 เนเธอร์แลนด์เจอเดนมาร์ก ตี 2:45 เยอรมันพบอิสราเอลนี่ก็ ตี 2:45 เบลเยียม เจอไอร์แลนด์คู่ที่เตะเที่ยงคืน ประมาณนี้นะสำหรับโปรแกรม อุ่นเครื่องที่น่าสนใจแล้วก็มี U23 ทีมชาติไทยเราเจอกับจีนนะคะในเวลาทุ่มหนึ่ง ก็รอลุ้นรอติดตามเชียร์กันได้ นัดที่แล้วแพ้ กาตาร์ไป 0-1 นะคะเดี๋ยว วันนี้เจอจีนก็ส่งใจเชียร์ ไทยรัฐทีวีถ่ายเนาะ AIS Play ก็ถ่ายด้วยนะคะ ทุ่มหนึ่งนะวันนี้ มีลีกวันลีกทูลีก2สเปน ลีก ที่2มีเตะด้วยเหรอเนี้ย4คู่ 5 โมงเย็นลำพูนวอริเออร์เจอกับราชนาวี 6 โมงสมุทรปราการคัสตอมพบอยุธยายูไนเต็ดทุ่มหนึ่งเมืองกาญยูไนเต็ดเจอแพร่ยูไนเต็ดแล้วก็เชียงใหม่ FC พบกับลำปาง FC นะคะใครสนใจบอลที่2ก็ลุ้นผลแล้วก็ติดตามเชียร์กันได้ โอเค แจ้งผลจากโปรแกรมแล้วเดี๋ยวมาปิดท้ายข้อความที่ส่งมาทักทายกันดีกว่าวันนี้ย้ำว่าอยู่ไม่นานมากนะคะน่าจะไม่เกิน30นาที20นาทีกำลังดี <laughs> ที่บ้านงานเยอะอ่ะช่วงนี้ <laughs> จริงบอกบ่นทุกวันอ่ะงานเยอะทุกวันนี่มีรถแมคโครมาขุด หลังบ้านด้วย ต้องลงไปดูหน่อยมาตั้งแต่เมื่อวานละ คุณสายลมสวัสดีนะคะคุณพิทักษ์บอกว่าสมัยก่อนใครเป็นคนจัดรายการอเมริกันเกมส์ครับผมนึกชื่อไม่ออกพี่ต้นไทซอนอาภากรโยมานะคะ นึกออกยัง บอกไปแล้วจำได้ไหมคะนึกได้ไหมพี่ต้นไทซอน เป็นเพื่อนในเฟซพี่เขา หลังๆพี่เขาแบบเที่ยวที่นู่นที่นี่อะไรเงี้ยเราก็จะดูติดตามเหมือนได้ไปเที่ยวด้วยนะคะ เมื่อก่อนแบบเราไม่ค่อยรู้เรื่องอเมริกันเกมไม่ค่อยได้ติดตามไม่ค่อย ดูอะไรพวกนี้แต่ว่าเวลาทำงานตอนกลางคืน พี่ต้นมาจัดรายการนี่ฟังได้เพลินๆนะคะพี่ก็พูดเก่งพูดอยู่คนเดียวแต่ก็ฟังแล้วไม่น่าเบื่อเนาะฟังแล้วก็เพลินเพลินมาก สัญชายออฟแอปเอาที่เพื่อนดิฉันมาทักทายสวัสดีนะคะคุณออฟแอป คุณธนากรมาแล้วคุณอุทัยบอกว่าสุรินทร์25 องศา โอ้ยเต็บ12มาสักทีแต่ว่า ฝรั่งเศสอาจจะ หารได้มานิดหน่อยแล้วก็แอฟริกาต่ำทุกคู่นี่ไงเมื่อคืนจริงนะ ต่ำทุกคู่บูกินาฟาโซกับโมร็อกโกยิงรวมกัน2ลูกนี่ผ่านใช่ไหมคะ ที่เหลือนี่ยิงไม่เกิน1อันนี้ถือว่าได้อยู่ถ้าสมหวังก็ยินดีด้วยละกันนะคะคุณอุทัย12ทีมจะถูกทั้งหมดนี่ไม่ใช่ง่ายๆเนาะ นี่ถ้าไม่ติดฝรั่งเศสที่แบบยิงน้อยไปลูกนึงนี่อาจจะ5หลักได้เลยใช่ไหมคุณอุทัย <laughs> ฝรั่งเศสกำแพงเมื่อวาน1นิดๆ แต่ไอ้นี่ไปก่อนนี่ไอวอรี่โคสต์นำไปก่อนแล้วค่อยมาตีเสมอแล้วมาได้ประตูชัยนาทีสุดท้ายเลยอ่ะ คุณดนัยสวัสดีนะคะคุณนิรันดร์บอกว่าวันนี้อยู่บริษัทเฉยๆไม่ต้องขับรถถือว่าพักผ่อนไปไม่ต้องเดินทาง คุณธนพลมาแล้ว คุณวิทักษ์บอกว่าเมื่อวานหาข่าวอิสราเอลอยากขึ้นต่อยมวยตอนนี้ครอบครัวลำบากมาก เห็นอยู่เหมือนกันข่าว มี ลูก3คนใช่ไหมมีลูกกับภรรยาเก่าแล้วก็กับภรรยาใหม่ก็มีลูกยังเล็กอยู่เลยนะคะลำบากใครที่บอกว่าจะ ให้ไปชกมวยถ้าจัดแมตช์ไปให้ชกก็ยินดีอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม ก็ต้องย้อนไปนึกถึง การกระทำของตัวเองนะคะเป็นบทเรียนสำคัญเลยเนาะเห็นบอกว่าเขาบอกว่าเดี๋ยวจะอาจจะอุทธรณ์โทษในอนาคตอาจจะได้รับการอุทธรณ์ให้ไม่ต้อง แบนถึงขั้น3ปีอันนี้ก็เดี๋ยวรอติดตามไปละกัน ช่วงนี้เตะฟุตบอลไม่ได้ก็ต้องรักษาความฟิตของตัวเองแล้วก็ต้องหาอย่างอื่นทำอะค่ะหางานอย่างอื่นทำเนาะ คุณจันทร์เขาบอกว่าทักทายยามเช้าฉายเดี่ยวอีกแล้วซอยมิสทีนฟ้าแจ้งแจ้งร้อนแต่เช้าใช่เห็นอากาศข้างนอกแล้วรู้เลยว่าวัน <laughs> นี้ร้อนแน่นอน คุณหนุ่มริมโขงก็มานะคะคุณนุกูลสวัสดีค่ะ บางปะกงอากาศสดใส 27 องศาโดนแล้วมังกรฟ้าทำให้ลอตเตอรี่ราคาแพงถามจริงๆปัญหาแพงเกิดจากอะไรทำไมรัฐบาลไม่ทำแบบเขาราคา80เมื่อวานเป็นข่าวใหญ่อยู่เหมือนกันนะมังกรฟ้าเข้าไปตรวจค้นใช่ไหมอายัดลอตเตอรี่ด้วยและเห็นข่าวบอกว่าอะไรนะใครยี่ปัวที่ส่งหวยให้กับมังกรฟ้าจะโดนแบนตลอดชีวิตเลยเงี้ย ต้นเหตุทำให้หวยราคาแพงเราก็มองว่าเขาไม่ใช่ต้นเหตุกันนะ ซื้อจาก ที่ขายหวยออนไลน์อ่ะบางทียังใบละ100ใช่ไหมเราไปซื้อตามแผงขายหวยยิ่งเป็นหวยเกิน1ใบอ่ะหวยชุดอ่ะ เฉลี่ยแล้วเกิน100 ชุด5ใบบางทีขายแบบ800-900แต่บางทีเราซื้อในออนไลน์ที่เขาขายกันอ่ะก็500อย่างเงี้ย แต่เกินราคา80ไหมเกินเกือบทุกที่อะค่ะน้อยรายมากที่จะขายราคา80บาทตามราคาที่เขากำหนดไว้ก็อาจจะเป็นยี่ปัวที่ได้สิทธิ์มาแล้วขายเองมีกรณีเดียวเลยนะคะที่จะขายราคานี้ได้คือคุณได้สิทธิ์แล้วคุณขายเอง ถ้าได้สิทธิ์มาแล้วขายต่อเป็นที่ชุดดอกคนที่เขาซื้อต่อไปเขาก็ต้องไปบวกเพิ่มเพื่อเอากำไรอะเนาะว่ามันจะแก้ปัญหาไง <laughs> ยากจริงๆหรือถ้าจะแก้จริงๆจังๆมันต้องทำได้ที่ผ่านมาอาจจะไม่ถึงกับจริงจังหรือว่ามีเรื่องของผลประโยชน์แอบแฝงอะไรอย่างนี้แอปเปล่า แต่เดี๋ยวรอดูว่าจะมีขาย80 บาทในแอปเป๋าตังใช่ไหมคะดูสิว่าจะเป็นยังไง คุณพิชัยสวัสดีค่ะคุณนิพนธ์มาแล้วคุณฤทธิ์ หนูเตียงนอนดูแล้วก็ฟังเพิ่งเลิกงานมาอากาศเดี๋ยวหลับไปเลยนะคะโอเค คุณเนี่ยบอกว่าเราคิดว่าลำเอียงรักไม่เท่ากันอีอ๋อหมายถึงที่เมื่อวานใส่ที่เลือกอียิปต์ไว้เห็นว่ามันเป็นคู่แบบที่เราสนใจคู่ใหญ่ก็เลยเลือกคู่นี้แล้วก็อย่างที่บอกเหตุผลคือเตะ2นัดถ้าเมื่อคืนเตะบ้านเซเนกัลก็จะเลือกเซเนกัลใสๆบังเอิญเตะบ้านอียิปต์ก่อนแล้วก็เลยเลือก อียิปต์ใสๆเดี๋ยวนะสองต้องมาลุ้นกัน อาจจะไม่ได้เลือกคู่นี้จะไปเลือกคู่อื่นเพราะมันจะยากขึ้น ค่ะ คุณปราโมทมาแล้วนะคะสวัสดีค่ะ คุณพิทักษ์บอกว่าชอบครับเสียงพี่เขานุ่มดี คุณพิทักษ์ไม่ได้เป็นเพื่อนพี่ต้นไทซอนใน Facebook ใช่ไหมแต่ไปติดตามได้นะชื่อ คือถ้าไปติดตามเฟซที่แกก็จะเพลินๆอีกเหมือนกันนะแกแบบชอบไปหาของกินหรือว่า ชอบไป เที่ยวแล้วมีแบบ ตั๋วในราคาถูกๆไปที่นู่นที่นี่ในราคาที่แบบโอ้โห เก่งมากหาได้อะไรเงี้ยค่ะเดี๋ยวกำลังจะหาว่าแกใช้ชื่อว่าอะไร ไทซอนเหรอนี่จำไม่ได้แล้วชื่อพี่ต้นอาภากรดิ ภาษาอังกฤษเลยอะคุณพิทักษ์อาภากรโยมาวงเล็บไทซอนนะคะก็จะเจอเข้าไปกด เพิ่มเพื่อนหรือติดตามก็ได้นะ เขามีเพื่อนพันกว่าคน เนี่ยโพสต์ล่าสุดนี่คืออะไร จองวัคซีนโมเดอร์นารอบ2โอเค อ๋อเขาแชร์โพสต์เฉยๆลองเข้าไปติดตามดูนะคะเพลินดี บอกชิรูโมอีกแล้วเมื่อคืนนี่เป็นเครื่องหมายการค้าเลยนะคะกับทีมชาติก็ยังไว้ใจได้อยู่เนาะ แบ็คโฮมาทำอะไรครับ ก็มาขุดดินหลังบ้านเนี่ยแหละค่ะก็ต้องลงไปดูค่ะ เดี๋ยว พี่เมลี่ประกาศให้ เวนรูนี่เข้า Hall of Fame สุดยอดและคนที่อยากให้เป็นผู้จัดการทีมแมนยูเป็นอีกคนที่อยากให้เป็นผู้จัดการทีมแมนยู เวนรูนี่เอ๊ะสักพักแล้วป่ะเราเหมือนเราเห็นข่าวสักพักนึงแล้วเนาะ ผู้จัดการทีมแมนยูอ๋อแฟนผี คนอื่นอยากได้ไหม แต่ตอนนี้ ดาร์บี้อาจจะยังรอดยากแต่คุมดาร์บี้ให้รอดยากแต่จริงๆก็น่าเห็นใจเขาเพราะว่าทีมโดนตัดแต้มไปเยอะเนาะ ก็เดี๋ยวรอดูอนาคตหลังจากนี้ในอนาคตอันไกลก็ไม่แน่เหมือนกันนะถ้าเผื่อคนใหม่เนี่ยคนที่จะมาเนี่ย ยังไม่ดีอีกอ่ะ อาจจะได้เห็นก็ได้ไม่มีใครรู้อนาคต สงสารเด็กปั๊มโดนสาวมือใหม่ขับรถชนขาขาดก็ตามที่เราเห็นข่าวกันว่าเห็นข่าวเพิ่มเติมทางแฟนของผู้หญิงที่ขับรถชนก็บอกว่าจะดูแล จะเยียวยานะคะ เขาบอกว่าแฟนเขาก็มีใบขับขี่นะ ตอนนั้นอาจจะตกใจอะไรเงี้ยก็ยังล่าสุดก็ยังทำใจไม่ได้ยังร้องไห้ตลอดเวลา อยู่โรงพยาบาล ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นน่ะ ตอนที่เกิดเหตุเห็นคู่กรณีที่รถอีกคันหนึ่งเขาบอกว่าผู้หญิงนี่ร้องไห้ตลอดเวลาอยู่ในรถเราคงตกใจมากๆก็คือก็คงไม่อยากให้มีใครเกิดอุบัติเหตุนะคะแต่ว่า พอ มีผู้ที่ เจ็บปวดขาขาดอะไรเงี้ยมันก็โหน่าเห็นใจก็ต้องเยียวยาเขาอ่ะ ให้เต็มที่นะคะดีที่แบบประกันทำงานเขาบอกว่าเป็นประกันชั้นหนึ่งประกันก็น่าจะช่วยได้แล้วก็ส่วนตัวเขาเองก็น่าจะต้องช่วยเยียวยาระยะยาวด้วยเหมือนกันนะเนี่ยมันก็ต้องเป็นก้อนใหญ่ๆอะไรเงี้ยเนาะ ดูแล้วก็อาจจะไม่กล้าขับรถไป อีกนานเลยอาจจะตลอดชีวิตเลยก็ได้ค่ะ คุณลิบอกว่าผลประโยชน์ล้วนๆเลยครับลอตเตอรี่ก็เป็นเรื่องที่หลายคนอาจจะคิดแหละมั้งเนาะ <laughs> แล้วมันคงไม่ใช่น้อยๆใช่ไหมคะว่าน่าจะมหาศาล <laughs> วันนี้เชียร์ชุดU23 ไทยเจอทีมชาติจีนเห็นวิธีการเล่นแล้วน่าจะชนะ กองหน้าเบอร์7เป็นที่คมไปหน่อยก็เดี๋ยวรอลุ้นรอดูนะคะ คุณเนี่ยบอกว่ามั่วๆพี่อู๋ไม่รอด เมื่อวานอู๋มั่วทีมไหนจำไม่ได้ทีมชาติสักทีมนึง อะไรอาเซอร์ไบจานเหรอใช่ป่ะที่แพ้ 0-1 <laughs> เสียใจด้วยนะคะก็อย่างเงี้ยแหละทั้งมีทั้งถูกและผิดอะไรเงี้ยเนาะ เมื่อวานลิซ่าไปช็อปกระเป๋าแบรนด์เนมที่พารากอนอ๋อ เมื่อวานก็ไปเหมือนน้องเขาไปก่อนหน้านั้นแล้วไปแล้วก็มีไปอีกเหรอเป็นเรื่องธรรมดาก็ไป ไปไหนคนก็อยากรู้แต่ว่าแฟนเขาก็บอกว่าก็ใครเจอก็ยังไม่ต้องโพสอะไรมากก็ได้ให้ความเป็นส่วนตัวน้องเยอะๆนิดนึงน้องมาพักผ่อนกลับมาแบบเป็นการส่วนตัวไม่ได้มาทำงานอะไรเงี้ยก็อยากให้ความเป็นส่วนตัวแต่คนก็ ยังอยากติดตามอ่ะเนาะ พรุ่งนี้สิพรุ่งนี้มันคล้ายวันเกิดน้องนะคะ เดี๋ยวต้องมี Twitter ขึ้นเทรนแน่นอนวันเกิดลิซ่าเนี่ยค่ะ <laughs> วันนี้มันมีฟุตบอลอีกคู่นึงเมื่อกี้ไม่ได้แจ้งโปรแกรมไปนะคะ ตำนาน ลิเวอร์พูลเจอ ตำนานบาร์เซโลนาแข่งกันที่แอนฟิลด์ 4 ทุ่มตรงกับบ้านเรานะคะเป็นแมตช์การกุศลเพื่อหารายได้ ให้กับมูลนิธิของทั้งสองสโมสรจริงๆมันเป็นโปรแกรมที่เอาวางเอาไว้2 ปีที่แล้ว ไม่ได้เตะสักทีก็เนี่ยแหละโควิดนะคะก็เลยเลื่อนเลื่อนเลื่อนจนก็ได้มา คิวเตะใหม่ปีนี้แล้วก็วันนี้นะคะ ของลิเวอร์พูลนี่จะมี กุนซือเป็นใครมาคุมทีมโดยเซอร์เคนนี่ดัลกลิชแล้วก็เอียนรัชคุมทีมนะคะส่วนบาร์ซ่าจะเป็นอัลเบิร์ตเฟเร แล้วก็เห็นล่าสุดริวาโดถูกบรรจุชื่ออยู่ในทีมด้วยตอนแรกไม่มีชื่อแต่ล่าสุดมีใช่ไหมเนี่ย คุมทีม แล้วก็จะมีหลุยส์กาเซีย ที่เคยเล่นให้ทั้งลิเวอร์พูลและบาร์ซ่าก็จะมีชื่อเล่นให้กับทั้งสองทีมอาจจะ ครึ่งละทีมนี้ เห็นภาพหลายๆคนแฟนหงแชร์แบบเจอราร์ดใส่ชุดลิเวอร์พูล ฟินกันใหญ่เลยปลื้มกันใหญ่เลยของลิเวอร์พูลไหนดูรายชื่อหน่อย ตำนานลิเวอร์พูลที่จะมาเตะในคืนนี้มี ผู้รักษาประตูเจฟฟี่ดูเด็ก ซันเดอร์เวสเตอร์เฟลนะคะกองหลังฟา ริโอออเรลิโอเจมี่คาราเกอร์ ดานิเอลแอคเกอร์โฮเซเอนริเก้เจสันแมคเคเทียซามิฮูเปีย ยอนทอเรควาเม่ฟิลบาร์กองกลางก็มีเกนจอห์นสันแพทริกแบเกอร์สลิปเดียวเดอร์เคาสตีฟแม็กมานามานวลาดิเมียร์สมิเซอร์จอร์ดดาวนิงแล้วก็สตีเวนเจอราร์ดกองหน้าหลุยส์กาเซียมิลานบาลอสมักซี่โรดริเกส ฝั่งบาร์ซ่าไหน ผู้รักษาประตู เฮซุสอันกอยฟรานเซส ชาเบียดอสกุสมัน กองหลังเฟเดริกเดอู มิเกลโซเล ชูริโนเบลติเอ็ดมิลสันฟรานเชสโกโคโกแดนนี่ ตอโตลิโลควนกาลอส กองกลางไซสกาเมดิเอตาโรเบโต ตราอะไรอะโรเบโตตาซอลัส ลูโดวิชชูลี่เอ็ดการ์ดาวิส โรเคกาเซีย กองหน้ามีโจวานนี่ลุยกาเซียที่มีชื่อทั้งสองทีมฮาเวียซาวิโอลา แล้วก็ริวัลโด 4 ทุ่ม น่าจะหาดูกันได้ทางออนไลน์เนาะเดี๋ยวเรารอลุ้นผลละกัน <laughs> เป็นบอลแบบว่าการกุศลนะ เผื่อใครสนใจแฟนหงสนใจก็ติดตามหาดูออนไลน์กันได้ค่ะ โอเค อูเชียร์อาเซอร์ไบจานเมื่อวานที่อูฝากไว้ใช่ที่บอกไปว่าแพ้มอลตา เมื่อวานอาเซอร์ไบจานถูกมองว่าเหนือกว่าแต่แพ้ แพ้ไป 0-1 ก็ไม่ใส อ้าวเฮียอู๊ดมาทักทายคุณยูแล้วนะครับสวัสดีเฮียอู๊ดด้วยเนี่ยเดี๋ยวจะ กลับแล้วนะคะเดี๋ยวจะไปแล้วค่ะครึ่งชั่วโมงพอดีเลยเมื่อคืนดีใจที่อียิปต์ชนะแล้วเสียดายเซเนกัลแพ้ผมไม่กล้าดูจริงๆนะครับ เฮียอู๊ดทำใจไม่ได้ ไม่กล้าเชียร์ฝั่งใดฝั่งหนึ่งเราเลยเตือนว่าไม่ต้องดูตื่นมารู้ลุ้นผลเอาเลยดูไปดูมา หัวใจวายขึ้นมาไม่มีคนคอยดูแล อีกข้อความนึงอ่านให้ คุณวสารอ่ะคุณวสารก็มาทักทายสวัสดีด้วยนะคะวันนี้คุยไม่นานมากมาทักทายแบบพอหอมปากหอมคอเดี๋ยววันพรุ่งนี้เดี๋ยวดุกแจ้งก่อนพรุ่งนี้อาจจะต้องงดอีกวันนึงนะคะเพราะว่า นี่แหละติดภารกิจที่บ้านมีแบบว่า งานต้องทำเยอะอยู่นะคะก็เลยไม่ได้มาเดี๋ยววันจันทร์จะน่าจะได้มาปกติมาเจอกันพร้อมพี่อู๋ด้วยนะคะ นี่ตอนนี้อู๋จัด99อยู่เดี๋ยวจบจากไลฟ์เรานี่ไปติดตาม99ได้ต่อไปถามทัศนะบิ๊กอู๋ได้นะคะคืนนี้บิ๊กอู๋ชอบอะไรแต่วันนี้บอลใหญ่ๆมันก็ไม่ค่อยมีอะไรนอกจากอุ่นเครื่องทีมชาตินะที่จะดูเยอะสุดนะคะแล้วก็อย่าลืมเชียร์ทีมชาติไทยด้วยนะคะเจอจีนช่วงเวลาทุ่มหนึ่งไทยรัฐทีวีแล้วก็ AIS Play ค่ะ ย้ำนะคะพรุ่งนี้งด1วัน <laughs> หลายคนบอกงดอีกแล้วเหรอ งดอีกแล้วเดี๋ยวเจอกันวันจันทร์เลยจันทร์เจอกัน 7:00 นนะคะวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะไปแล้วสวัสดีค่ะ วันจันทร์นะเจอกันบ๊ายบาย